และเมื่อวานนี้นั้นท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านได้เดินทางไปเยือนจังหวัดอ่างทองแล้วครับซึ่งถือเป็นการเยือนเป็นจังหวัดแรกที่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลังจากมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆนั่นแหละครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ตั้งใจจะไปตรวจติดตามสถานการณ์น้ำท่วมเลยถือโอกาสนี้แหละไปพบปะกับพี่น้องประชาชนและร่วมอวยพรวันเกิดให้กับนายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่อายุครบ 46 ปีกันอีกด้วยครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าท่านเคยมาเยือนอ่างทองตั้งแต่ยังเป็นวุ้นทางการเมืองกันเลยทีเดียวจนโตขึ้นมาเป็นลำดับครับและชาวอ่างทองก็ให้โอกาสท่านเสมอแหละครับแล้วก็การให้โอกาสที่ดีที่สุดนั่นก็คือการให้นายสมศักดิ์นายภราดรนายกรรวีมาอยู่พรรคภูมิใจไทยซึ่งก็ถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่าที่ท่านได้มาจากชาวอ่างทองนี่แหละครับทำให้ท่านไม่สามารถลืมจังหวัดอ่างทองได้และทุกครั้งที่มีภารกิจหรือกิจกรรมของอ่างทองพูดง่ายๆก็คือว่าไม่เชิญก็ต้องมาเลยครับเพราะว่ามีความรู้สึกติดหนี้บุญคุณชาวอ่างทองไว้มากเลยทีเดียวแม่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านไปพูดไว้อย่างนี้เป็นไงครับก็ได้ใจชาวอ่างทองไปเต็มๆเลยแหละครับพี่น้อง ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่อ่างทองที่ท่านนายกรัฐมนตรีมาตรวจติดตามในวันนี้นั้นท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกว่าท่านได้แก้ไขปัญหามาตลอด2 ปีที่ผ่านมาในขณะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่นแหละครับในตอนนั้นน้ำท่วมมิดหัวกันเลยทีเดียวท่านเองก็ได้วางแผนบริหารจัดการกับผู้ว่าราชการจังหวัดน้ำก็ค่อยๆลดลงมาลดลงมาแล้วทราบว่าในปีนี้นั้นปริมาณน้ำน้อยกว่าปีที่แล้วแต่ก็ขอให้ชาวอ่างทองตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาทก็แล้วกันและก็หน่วยงานจะต้องเตรียมความพร้อมในการดูแลพี่น้องประชาชนและบริหารจัดการน้ำให้มันดีที่สุดและสุดท้ายท่านนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันกับชาวอ่างทองเป็นท้ายสุดสุดท้ายแล้วครับว่าจะทำงานอย่างเต็มที่ก็ขอให้มั่นใจว่า4 เดือนนี้จะเป็น4 เดือนที่จะทำงานอย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถนั่นเองนั่นคือคำกล่าวของท่านนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดอ่างทองครับ